แต่งตัวมอซอรูปไม่ค่อยหล่อ
เฮ้ยว่าไงเพื่อน love โอ้โห มาอยู่กับป๋องเคเคกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเว็บเดิมเลย LuckyNiki กันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะ แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆเล่นตามดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะไอเวนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องป๋องเคเคฮะเออป่ะเราขอดูโปรโมชั่นนั้นหน่อยดีกว่านะครับสำหรับ LuckyNiki ผมขอไม่พูดเยอะนะครับดูด้วยตาละกันนะครับก็จะประมาณนี้
Okay.
วี ไอ พี อะไรเนี่ยเฮ้ยสุดจัดประหลาดบอดแจ็คพอตสูงสุดเฮ้ย
แจ็คพอตสูงสุดเฮ้ย
จริงหรือเปล่าอีเวนรายละเอียดต่างๆอยู่ทางด้านล่างนะครับแปะไว้ครบถ้วนแล้วโอเคไม่เป็นการเสียเวลาดีกว่าเนาะไปเล่นกันดีกว่านะครับอย่าให้เราขิงกันเยอะเลยอยู่ใน LuckyNiki ด้วยการันตีเลยเว็บชมพูชมพูแบบฟุ้งฟริงฟุ้งฟริงนายเวนไปลุยกันดีกว่า let's go ไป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 โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็กลับมาในเกมไวกิ้งนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้ขอใส่เดียวนะครับใส่เดียวแบบหนักๆนะครับแบบไม่สุ่มนะครับก็สวัสดีวันสงกรานต์กันด้วยนะครับวันนี้วันที่สิบสามนะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับนะโควิดรอบที่สามมันกำลังเข้ามานะครับเพื่อนๆต้องนิดนึงว่านะครับเพื่อนๆนะมายังไงก็ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงครับโอ้โหเม็ดแรกอันนี้ผมแบบไม่สุ่มเลยนะมาขอแบบไม่สุ่มกันก่อนแล้วกันนะครับเผื่อจะมีอะไรดีๆขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าวว่าวค่อนข้างที่จะเดือดนะครับว่าวเยอะเกินอ่ะโหว่าวยับเลยยับจริงๆเพื่อนๆเลยแค่หกหมุนสุดท้ายอู้สามร้อยยังไงยังไงดูดิไม่ติดไหลว่ะงงเลยอะวงวายอะไรไม่มาครับตัวสุ่มโอ้โหเพิ่งจะมาไม่รอดแค่เนี้ยบอกคำเดียวว่าน้อยเกินนะไหลที่คูณที่ห้าครับโอเค สองพันห้าร้อย ไปต่อไปต่อยังห่างโอ้โหเพื่อนๆมา สี่พันเจ็ดร้อย สวยคูณแปดป่ะต้องงั้นมาเลยครับมาเลยครับแต่ยังไม่รอดนะขอจัดหนักจริงๆครับเปิดนี้นะครับ เก้าพัน นะหมื่นเดียวไม่รอดนะครับมา พันสองร้อย โอ้โห เสียดายมากเจออย่างนี้ เม็ดสุดท้ายด้วย โอ้โหกว่าจะมาไอแบน เป็น K ครับกับ A ครับเพื่อนๆ แปดพันสอง รอดแบบบุดหวิด โอ้โหรอดแบบบุดหวิดครับเพื่อนๆ โอ้ยต้องไปต่อ เฮ้ย นี่แบบไม่สุ่มนะ ถ้าสุ่มก็ไม่ค่อยกล้าว่ะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานนะ ก็เลยไม่ค่อยกล้าสุ่มสักเท่าไหร่นะแต่ขอหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหดูดิมาเม็ดแรกก็เฉียดแล้วอะ ผมจะพอสุ่มเป็นพิธีแล้วกัน นะครับให้รู้ว่าเออนี่คือสุ่ม นะครับ ถ้าสุ่มหนักไม่กล้าว่ะนะครับกลัวตึง อ่ะพอเป็นพิธีครับสิบห้านะครับสิบห้าหมุนคูณสามแล้วกันนะครับมาลองดูสุ่มกับไม่สุ่มนะครับเพื่อนๆเอาวะ หรือว่าจะไม่รอดทั้งสองก็ไม่เอานะ โอเค สี่พันห้า สวย คูณสี่ โอเคแปดร้อยคูณห้า เคตก โอ้ยมาสี่ร้อยคูณหก โอเคเคแถวสาม โอเค คูณเจ็ดไป เอแถวสองแถวสาม โอ้โหได้เป็นสิบขาดแถวหนึ่งครับสิบ หกพันหกมาก่อน ถือว่ายังพอเป็นไปได้ คูณแปดไป โอ้ยตัวเล็กๆเนี้ยผมชอบมากเลย นะครับคูณเก้าครับ เกือบดีครับเพื่อนๆเกือบดี โอเคต่อเนื่องพันสี่ คูณสิบอ่ะสวย โอ้โหเพื่อนๆเอ้ยเกือบไปแล้ว ขาดอีกน้อยนึงนะครับ แปดหมุนสุดท้ายครับ วัดไปเลย ใครจะอยู่ใครจะไปฮะ สองเวียนนี้นะครับต้องบวกเท่านั้นนะ เดือดอีกแล้วดูดิเดือดอีกแล้วพันหนึ่ง โอ้โหหมุนสิบเอ็ดเหลือแค่ห้าหมุนเอง จะรอดไหมเนี่ย ขอนมาเหอะสามพันโอเค มาเว้ย เออ แน่นอน จบ ไม่บวกแก้ว เท่าไหร่เท่านั้น โอ้โหห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยยี่ขออภัย เอาแล้วไงเหลือสองหมื่นสุดท้ายครับ พันสี่ <laughs> คูณสิบห้า โอ้โหเพื่อนๆต้องไปต่อครับ ต้องไปต่อครับอย่างนี้ไม่ไหวครับ โอ้โหหมดแม็กอีกแล้วครับ ให้น้อยมากนะครับสำหรับไวกิ้งวันนี้นะครับ โอ้โหหรือยังไงวะเนี่ยงงไปหมดแล้วไปต่อแบบเดือดๆอีกแล้ว ขอสักสิบหกหมุนนะ สิบหกหมุนก็พอเท่านั้นแหละ จริงๆสิบหกหมุนผมพอ มาดิวัดกับผมดิมาดิ สิบหกหมุนไป โอเคสิบหกหมุนคูณห้ามา เดี๋ยวผมกินนิดหน่อย โอเค โอเคเปิดแรกเจมา โอเค อันสอง สิบแถวสอง โอเค ตามสั่งเลย มาเหอะมา แม่ ตัวผู้หญิงเนี่ย เสียวเลย คูณเก้าไปครับเพื่อนๆเข้าเลขสองตัวเมื่อไหร่ก็รู้สึกอยู่เหมือนกัน ต้องบอกว่าตึงครับเพื่อนๆเปิดอย่างนี้นะครับ สองหามเปิดแล้วแม่งบวกแบบว่า เล็กๆน้อยๆอ่ะ ยังไม่สามารถทำให้เราได้หยุดได้นะครับ ผมเลยต้องไปต่อนะครับ แต่ว่าใครคิดว่าพอก็ พอได้แล้วแต่คนด้วย นะครับ คูณสิบเอ็ดละ ดูดีหมุนแบบบางๆอ่ะ น้อยเกินอ่ะ โอ้โหสามพันห้า คูณสิบสอง เก้ามา แถวหนึ่ง โอ้โห ตัวสุ่มมาหน่อยก็ได้เพื่อนกวาย โอ้โหสองพันหก ยับ ยับครับบอกได้คำเดียวว่ายับครับ สี่พันเจ็ดครับคูณสิบห้าฟรี โอ้โห โอ้หกร้อยเบน ไปต่อครับ สี่หมุนสุดท้ายอีกแล้วครับเพื่อนๆ น่าจะโดนนะเม็ดนี้ ไม่ให้ครับเพื่อนๆให้น้อยเกินอ่ะ ดูไหลจะถึงยี่สิบแล้วอีเวน สองพันแปดร้อยแปดสิบครับ หมดก่อน เรียบร้อย บวกน้อยมาก แต่เม็ดนี้โดนแต่ผมยังบวกอยู่ไง โอ้เดือดเหลือเกิน สงสัยต้องเพิ่มยังไงดีวะ ไม่รู้จะเอายังไงละ ขอหน่อยแล้วกัน ขอคูณเต็ม อ่ะเอาคูณเต็มไปแล้วกัน โอเคพอสิบสี่กับคูณสิบเนี่ยแหละ วัดกันไป มา รอบสุดท้ายวัดใจมาดีมาดี โอ้โหรู้เรื่องครับเพื่อนๆ แปดพันนะ มาก่อนครับคูณสิบเอ็ดสวย เอาไปเด้ไปต่อเนื่องครับเพื่อนๆวันนี้ยังไงขอให้มันมาหน่อยเถอะ นะครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับเพื่อนๆบอกเลย นะครับ หมื่นมา เม็ดแรก ของวงการเรา โอ้โหเอมาอีก เก้าพันสามร้อย ครับแน่นอนครับคูณสิบสี่ยังไงต้องรอดครับวันนี้รอดแน่นอนครับมาอีก เก้าพัน ครับเพื่อนๆจบเจ้าไม่เล้าหรือครับ แน่นอน มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้โหเพื่อนๆชัดเจน มาเลยครับผม นี่ไวกิ้งมันต้องอย่างนี้ นะครับมันต้องอย่างนี้ครับเพื่อนๆชัดเจนนะครับ บวกเลยครับเพื่อนๆสบายใจได้ครับ โอ้เล่นสักสิบกว่านาทีได้นะสำหรับเปิดนี้นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับไม่ได้แนะนำให้ไปลุ้นไปเสี่ยงกันเองนะครับคราวนี้ ไหลทิ้งอย่างเดียวเลยอ่ะ แค่นี้ผมก็พอละ แค่นี้ก็สบายใจมาอีก หกพันสี่ร้อย ชัดเจนนะครับคูณสิบเจ็ดครับ โอ้โหไปต่ออีกห้าร้อยสิบครับคูณสิบแปดนะฮะวันนี้ได้เห็นคูณยี่หรือเปล่า คูณสิบเก้าครับสิบต้องมาไม่ไม่ต้องคนแก่ มาดิเม็ดนี้ สามหมื่นสี่พัน คูณยี่ครับเพื่อนๆมาต่ออีกโอ้โหเพื่อนๆชัดเจนชัดเจน บ้า สิบมาอีกโอ้โหคราวนี้ยับครับ แค่กล้าก็เปลี่ยน อะไรก็เปลี่ยน โอ้แน่นอนอุ้ยไหลยับยับครับ ไหลยับยับครับ โอ้โหเพื่อนๆเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้พลิกพลิกเฉย กรณีพลิกเฉย นะครับเพื่อนๆแน่นอนครับ โอ้โห เดือด ยอมรับครับมาเลยครับผม โอ้โหเฉยๆเลยอีกสองเปิดสุดท้าย มาดิ คูณที่ยี่สิบห้าครับถือว่าสุดเลยนะสุดเลยนะ ถือว่าใช้ได้นะ มาช้าหน่อยแต่มาชัวร์ พันสามคูณที่ยี่สิบเจ็ดสวยอ่ะ สวยว่ะสวยว่ะเปิดสุดท้ายครับ ดูดิจะทิ้งทวนป่ะ โหเครเกือบทิ้งทวน <laughs> โอ้โหเจ็ดหมื่นแปดนะเพื่อนๆจบเอาเข้ามาสองเครบวกวันนี้นิ่มๆเลยนะฮะห้าสิบเครนะครับเพื่อนๆใช้เวลาสิบกว่านาทีนะวันนี้ถือว่าไม่เสียแหล่นะครับเพื่อนๆแต่ต้องบอกก่อนผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปรู้ไปเสี่ยงกันเองยังไงดูเพื่อความสนุกความบันเทิงละกันนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะไปเล่นเกมอะไรติดตามกันไว้ดีๆนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างยังไงก็สวัสดีปีใหม่ไทยกันด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้สวัสดีครับบายไปละอีเวน